ว้ายแรงมาก เพจจอมแฉโร่เตือนนักร้องสาวเบี้ยวหนี้แฟนคลับ ยืมเงินหลักหมื่นไม่คืนทำเอาขาเผือกเข้ามาปูเสื่อรอคำใบ้กันเต็มพื้นที่ หลังจากที่เพจดังอย่างเพจเจ๊มอยร้อยแปด ออกมาทิ้งบอมข่าวซุบซิบ เปิดประเด็นเมาส์นักร้องลูกทุ่ง เบี้ยวหนี้ยืมเงินแฟนคลับแล้วไม่ยอมคืน โดยได้ระบุข้อความว่า วงการนักร้องลูกทุ่งจะไม่ให้พักหายใจหายคอกันเลยหรอ ก่อนจะโพสต์อีกว่าการใช้ชีวิตในวงการให้ดี ต้องคืนเงินที่ยืมมาก่อน เคยดังเท่ากับอาจจะไม่ดังแล้วไง อย่าเอาเงินหลักหมื่นที่ยืมเพื่อนหรือแฟนคลับแล้วไม่คืน มาทำลายชื่อเสียงที่เหลือน้อยนิดของตัวเองเลยแม่ เตือนนักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่ง ด้วยรัก ขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก อีกี้ขยี้ข่าว ก็ได้ออกมาปล่อยเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเอาเอาเอานึกว่าเคลียร์กันจบแล้วนะ มาขอให้ลบโพสต์ สรุปยังลากมายันเดือนนี้หรอ รอบนี้ไม่ลบให้เด้อ จะฟ้องก็ฟ้องมา นักร้องลูกทุ่งเคยดัง ไม่สาว นามว่า
Y relatives.
วัยญาติ
สามสี่ ปีแล้ว บิดเจ้าหนี้เงียบหาย พร้อมกับติดแฮชแท็กด้วยว่า ฟ้ารักพ่อ งานนี้ทำเอาเหล่าขาเมาส์ขาเผือกทั้งหลาย แห่ตามสืบเสาะหาเบาะแสกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ